ไปแกะกันต่อที่กล่องที่สองนะคะ Apple Watch SE หรือว่า Apple Watch ตัวที่เป็นเขาบอกว่าเป็น low cost เพราะว่าราคามันถูกที่สุดในบรรดา Apple Watch Series ใหม่ตอนนี้นะคะ ก็สำหรับ SE ก็เป็นเรื่องที่แบบ เอ๊ะ จะมีจริงเหรอ สรุปก็มานะคะ แกะเลยละกัน แฟบ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นสลักดึงเนาะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูก่อน ด้านหน้าก็จะเขียนเป็น เอ่อ เป็นโลโก้ Apple นะคะ Apple Watch ปกติเลย ด้านหลังค่ะ สีนี้คือสี Gold Aluminum Case นะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ สายจะเป็น Pink Sand Sport Band แบบธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่าได้เร็วสุดแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ ลอกเลยนาซา มา ดูด้านในกันนะคะ ตัว SE อ่ะ ราคาเริ่มต้นตัว เล็กมันอ่ะ คือ เก้าพันสี่ร้อย ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น สี่สิบสี่ มิล ตัว ตัวที่อุ้มซื้อมาเนี่ยเป็น สี่สิบสี่ มิล ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนตัวซีรีส์สามตอนเนี้ยมือหนึ่งถ้าซื้อกับ Apple เลยก็ หกพันสี่ร้อย ต่างกัน สามพัน แต่ว่ามีความต่างอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะ ดูค่ะ ฟึบ ด้านหน้านะคะ ตัวกล่องบนของเราเนี่ยจะเป็นนี้ ก็คือเป็นสีทองนะคะ เป็นตัวเคสของมันนี่เอง ตัวเครื่องเนาะ แล้วก็สายค่ะ สายนี้ปกติเนาะ เป็น sport band เอ่อ สีนี่นะคะ pink sand เหมือนเดิม สีชมพู อันนี้มันไม่เห็นชมพูเลยเนาะ เสื้ออุ้มยังชมพูอะไรที่สีเดียวกับเสื้ออุ้มนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเริ่มที่ตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าแกะออกมาแล้วจะมีอะไรบ้างค่ะ อย่างหนึ่งที่ต่างเลย คุณ คุณจำได้ไหม มันเคยเป็นกำมะหยี่มาก่อนอะ อันนี้เราจำได้เลยเพราะเราชอบมากนะคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวซองที่ใส่นะคะ ไม่รู้ว่าซีรีส์หกจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะแกะกันกล่องต่อไปนะคะ แต่ว่ากล่องนี้ค่ะ เป็น กระดาษนะคะ รีไซเคิล กระดาษที่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้นั่นเองอะ ค่อยๆลอกมา เป็นแบบนี้ ลด cost หรือเปล่า Apple หรือว่า Apple อยากจะแบบ เอ่อ อนุรักษ์โลกนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าซองกำมะหยี่มันดูฮารุฮารากว่าเยอะนะคะ เอ่อ หน้าตาไม่ต่างกับ ซีรีส์ห้าหรือหกเนาะ สำหรับรุ่นที่เป็น เอ่อ วัสดุแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้คืออะไร อันนี้คือเป็นคู่มือปกตินะคะ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ที่ชาร์จค่ะ หัวชาร์จนะคะ เดี๋ยวอุ้มมาแกะตัว สายให้ดูด้วยละกันเนาะ จริงๆสายเหมือนเหมือนกับ เหมือนเหมือนกับรุ่นอื่นมันมันเป็นสายเก่าอะนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวแกะเร็วๆเลยละกัน โอเคค่ะ เซตเรียบร้อยนะคะ ก็มาแล้วนะคะสำหรับตัวเอ่อ Watch SE ค่ะ ความรู้สึกของอุ้มก็คือไม่ได้ต่างกับซีรีส์ห้าเท่าไหร่เลยเนาะ ทั้งในเรื่องเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของหน้าตาค่ะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเอาไปเทียบกับตัวซีรีส์สามใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเอ่อขนาดนะคะจะเป็นขนาดใหญ่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ มิล สี่สิบสี่ มิลเนาะ ขนาดเล็กสุดจะอยู่ที่ สี่สิบ มิลแต่ว่าอย่างตัวซีรีส์สามค่ะ ขนาดใหญ่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิล เล็กสุดจะอยู่ที่ สามสิบแปด มิลนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือตัวหน้าจอเนี่ยขนาดของซีรีส์สามเนี่ยมันจะหดเข้าไปใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือจัดการเรื่องของหน้าจอได้เหมือนกับตัวซีรีส์ห้าเลยนะคะ ก็คือมีขนาดที่กว้างกว่าในพื้นที่ขนาดนี้เนาะแล้วก็จะมีหน้าตา Watch Face ใหม่ๆนะคะ อย่างที่อุ้มใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Memoji เนาะ แล้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกที่เป็นแบบ Artist ค่ะ แล้วก็เนี่ยเพียบเลยอยู่ในหน้า Face Gallery นะคะ เต็มไปหมดเลยเลือกได้ อันนี้คือเป็นเรื่องของ Watch โอ เอส เจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ว่าน่าสนใจของเจ้าตัวนี้ค่ะ มันไม่ใช่ถูกเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันก็ใส่หลายๆอย่างมาให้นะ เช่น เอ่อ ทั้งเรื่องของ เอส โอ เอส เนาะ การตรวจจับการล้ม รวมทั้งนะคะ มีเข็มทิศเหมือนตัวซีรีส์ห้า แล้วก็ยังมี เอ่อ ไอตัวการวัดนะคะ อัตราการเต้นหัวใจมีอยู่แล้ว แต่ไม่มีก็แค่เรื่องของการวัด เอ่อ ออกซิเจนในเลือดนะคะ ที่จะอยู่ในซีรีส์หกนั่นเอง เอ่อ โหมด ไอที่เป็น sleep mode นะคะ ก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มเลย ก็ใครจะใส่นอนเพื่อ track นะคะ การนอนของคุณเป็นยังไงก็สามารถ track ได้จากเจ้าตัวนี้ คร่าวๆประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับตัว เอ่อ Watch SE ค่ะ เดี๋ยวอุ้มไม่อยู่ เดี๋ยวฝากพี่เสือช่วยรีวิวต่อสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวกล่องต่อไปกล่องสำคัญเลย คือซีรีส์หก สีเดียวกับ iPhone สิบสอง ที่กำลังจะ launch สีน้ำเงินสีใหม่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน